สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเจมส์ณัฐกุลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามารับชมที่ดินแปลงสวยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นที่สวนปลูกอ้อยนะครับผม เจ้าของที่ดินได้ปลูกอ้อยอยู่นะครับ มีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 23 ไร่ 2 งาน 45 ตารางวานะครับผม เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ โฉนดมีทั้งหมด 4 ใบนะครับ รวมกันนะครับได้ 23 ไร่ 2 งาน 45 ตารางวานะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเหมาะแก่การ ซื้อนะครับ ซื้อไว้ทำเกษตรนะครับผม ทำบ้านสวนนะครับ ปลูกต้นไม้ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับผม หรือจะ ซื้อไว้กินกำไรนะครับ หรือซื้อไว้ให้ชาวบ้านเช่าก็ได้นะครับผมเก็บค่าเช่าเป็นรายปีนะครับ ก็ค่าเช่าจะอยู่ตกไร่ละประมาณ 2,000 บาทนะครับผม ส่วนที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินได้ร้องขายในราคาไร่ละ 110,000 บาทนะครับผม ราคานี้นะครับรวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างในวันโอนนะครับ ที่ดินจะตั้งอยู่ หมู่บ้านมะค่านะครับ ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินจะอยู่ โซนหลังอบต.มะค่าเลยนะครับผมห่างจากอบต.มะค่านะครับประมาณ400 เมตรนะครับ และอยู่ใกล้ศูนย์เด็กเล็กนะครับ450 เมตรนะครับ ห่างจากตัวโนนไทยนะครับเพียง6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมและห่างจากอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ เพียง30 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผม จะเสมอกับถนนเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่สวนสามารถเจาะน้ำจืดใช้ได้นะครับผม โดยรอบนะครับบรรยากาศดีมากนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับลมพัดเย็นตลอดทั้งวันเลยนะครับ ที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับผม ทิศใต้ติดถนนมีขนาดความกว้าง98 เมตรนะครับ ทิศตะวันออกนะครับมีขนาดความยาว327 เมตร ทิศตะวันตกมีขนาดความยาว294 เมตร และทิศเหนือนะครับผมท้ายที่ดินนะครับมีขนาดความกว้าง161 เมตรนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ180 เมตรนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0800592426 นะครับ หรือแอดไลน์ ID นะครับ 0800592426 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมและทีมงานขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราลงคลิปที่ดินสวยๆให้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ